สำหรับไดร์นะคะผู้ชายควรใช้วัตต์เท่าไหร่นะคะวันนี้นะคะช่างมีนาก็จะมารีวิวในคลิปนี้เลยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนพบกับมีนาบาร์เบอร์นะคะวันนี้นะคะก็อยู่ในช่วงมีนาพารีวิวนะคะทุกคนวันนี้นะคะช่างมีนาก็จะมารีวิวไดร์นะคะของ MAX นะเพื่อนๆนะรุ่นนี้นะคะก็จะเป็นรุ่นของ แปดแปดศูนย์สาม นะคะทุกคนตัวนี้นะคะไดร์ของ MAX ตัวนี้นะและเรานะคะมาดูข้างในกันเลยนะคะว่าเราจะได้ของแถมอะไรบ้างนะคะสำหรับแบรนด์ของ MAX นะคะเพื่อนๆนะตัวนี้เลยนะคะ และไดร์ของเขานะคะก็จะเป็นสีแดงนะเพื่อนๆนะโอ้โหถ้าใครเป็นคนชอบสีแดงนะคะแนะนำเลยไดร์ตัวนี้นะคะเหมาะคุณแน่นอนนะคะสำหรับคนที่ชอบสีแดงนะคะ แต่ถ้าใครที่ไม่ชอบสีแดงนะคะลองดูก่อนนะคะเพื่อนๆดู คือแบบสีสวยมากดูดิ นะคะสีสวยและไดร์ของเขานะมีความใหญ่ไม่มากนะคะไม่ต้องเล็กมากนะคะถ้าเล็กมากนะคะช่างมีนาเคยใช้แบบเล็กๆนะคะที่มันสวยๆวินเทจวินเทจเนี่ยค่ะคือการใช้เล็กๆเนี่ยรอบมอเตอร์หรือวัตต์หรือว่าความร้อนเนี่ยมันยังไม่พอนะคะทุกคนนะอยากจะให้ผมลูกค้าแห้งเร็วเงี้ยเราต้องใช้วัตต์ที่มันแรงมอเตอร์ที่มันแรงนะคะช่างมีนาก็เคยใช้รุ่นอื่นนะคะสำหรับตรงสายเนี่ยมันจะเสียเร็วนะคะและมันจะขาดง่ายนะคะมันจะเป็นประกายไฟออกมาเลยทุกคนคือการเลือกใช้ไดร์นะคะเราต้องเลือกใช้ไดร์ที่ดีนะทุกคนมีคุณภาพหน่อยนะไม่ใช่เลือกมาแล้วเราไม่มีความปลอดภัยและลูกค้าก็ไม่มีความปลอดภัยนะคะอันนี้ก็อันตรายเหมือนกันนะทุกคนและการเปิดนะคะก็เป็นปุ่มสีแดงนะคะเปิดขึ้นนะคะก็จะเป็นการเปิดนะคะปิดก็คือการปิดนะคะทุกคนและตรงนี้นะคะก็สามารถปรับระดับความร้อนนะคะสำหรับกลางคือไม่ได้ร้อนมากนะคะเหมาะสำหรับการเป่าผมผู้ชายนะคะหนังศีรษะของเขาจะไม่ร้อนมากนะคะและการเปิดร้อนสุดคือการไดร์ผมผู้หญิงนะคะหรือเป่าผมไม่แห้งนะคะก็สามารถใช้ลมร้อนๆได้นะคะหรือเราจะใช้สลับกันนะคะร้อนกลางหรือร้อนมากก็ได้นะคะและปุ่มนี้นะคะมีไว้ทำไมนะคะปุ่มนี้คือสำหรับปรับความเย็นนะคะเวลาเราไดร์ความร้อนอยู่เนี่ยเราก็สามารถเปิดความเย็นได้แล้วก็ไดร์เปิดความเย็นได้นะคะตัวนี้ก็เขาออกแบบมาให้แบบนี้เลยนะทุกคนนี่นะคะ ปุ่มของเขานะทุกคน และอุปกรณ์สำคัญเลยนะคะสำหรับไดร์ก็คือปากไดร์นี่เองนะคะก็จะมีปากเล็กนะคะและก็มีปากกว้างนะคะและสองตัวนี้ใช้แตกต่างกันยังไงนะคะเป่าผมผู้ชายนะคะใช้ตัวนี้ในการเป่าได้นะคะหรือถ้าใครชอบตัวนี้ในการเป่าเยอะๆเลยนะคะให้มันแห้งเร็วนะคะก็สามารถใช้ปากกว้างได้นะทุกคนนี่นะคะปากเขาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะและนี่ก็คือปากเล็กนะคะทุกคนนี่นะคะและการใช้งานของเขานะคะเสียบยังไงนะคะนี่นะคะเอามาแล้วก็ เสียบเข้าไปแล้วก็ดันขึ้นมานิดนึงนะคะปึ๊บนี่นะคะมันก็จะอยู่นะคะและในเซตนี้นะคะก็มีนะคะหวีกลมนะคะแปรงกลมนี่นะคะและก็หวียาวนี้นะคะในการแถมให้เรานะคะทุกคนโอ้โหถือว่าคุ้มนะคะซื้อหนึ่งแถมถึงสองเลยนะทุกคนโอ้โหนี่นะคะเวลาไดร์ผมเนี่ยใช้ตัวนี้ในการไดร์นะคะก็จะกินผมได้ดีกว่านะคะและตัวนี้นะคะสำหรับแบ่งผมไดร์แม็กตัวนี้นะคะก็สามารถใช้ได้ทั้งผู้ชายและก็ผู้หญิงนะคะหรือว่ามอเตอร์ของเขามีความเร็วร้อนดีนะคะลมแรงดีมากๆนะคะก็สามารถซื้อไปใช้กันได้เลยนะคะโอเคนะคะทุกคนวันนี้นะคะช่างมีนาก็มารีวิวไดร์เพียงเท่านี้นะคะถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์นะคะและกดติดตามช่างมีนาบาร์เบอร์ด้วยนะคะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะถ้าใครชอบไดร์ตัวนี้นะคะสีแดงแบบนี้นะก็สามารถ add ไลน์ใต้ลิงก์ที่มีนาทิ้งไว้ได้เลยนะคะทุกคนวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ